สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป ร้านคิมหมูกระทะนะครับ วันนี้แวะมาเล่น เอ้ยแวะมาในเมืองนะครับ ในตอนเย็นๆนะครับ นานๆมาในเมืองทีนะครับ วันนี้ร้านคิมหมูกระทะนะครับ อยู่ที่ เคหะนะครับ ถนนกลางเมืองนะครับ เส้นนี้ จะออกไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ ถ้า เส้นนี้ถ้าถ้าเราจะอีกเส้นหนึ่งก็คือ อันนี้กลับเข้าไปในเมืองในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าร้านกันเลยครับ คิมหมูกระทะครับ โอเค
แม่แม่ขอแม่ขอเดี๋ยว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 แม่ขอพี่ขอกระดาษ
ให้แม่นาสั่งก่อนนะลูกใช่ไหมคะ มานั่งกับพ่อไหม นั่งกับพ่อไหมคะหรือจะนั่งกับแม่นา
เอาน้ำแข็งมาหนึ่ง
เอาเอา
ขอบคุณครับ
มาเอามาให้นิชาอ่ะ
อันนี้เหรอคะอ่าของนิชาลูกของนิชา
ของแม่ ว้าว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมีตะเกียบด้วย
อร่อยนะลูก
เอาเอาเอา
แม่ชอบกินน้ำ หนูเจแก้วคนแตกบ่แม่งเมา
ก็ไม่แน่แหละไม่ไม่ต้องเล่นแก้วหรอกค่ะเล่นอย่างอื่น
เย็นไหมลูก
อันนี้อันนี้นูนาสั่งอะไรแบบไหนนี่
เออ
รวมเหรอ อันนี้เป็นบุฟเฟ่หรือเป็นชุดออส
ชุดละเท่าไหร่ลูกอ่อน
เป็นชุดครับ
เป็นชุดอ๋อ อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
วางเลยครับ ร้อยเก้าเก้า
มาแล้วร้อยเก้าเก้า ชุด
แม่กินยาแก้กระเพาะก่อนลูก
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เยอะทีเดียวนะครับ
มีน้ำพริกไม่ใส่น้ำที่ไม่ใส่พริก
<laughs> เหรอครับ
น้ำที่ไม่ใส่พริก
กระสันรับน้ำปลาขวดเล็กๆขวดไหม
อืม อันนี้เปิดทุกวันไหมครับนี่
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน ถึงกี่ทุ่มครับจาก
อ่า ถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้โหมาแล้วครับ อ๋อไฟมาแรงเลย <laughs> ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอครับเราสั่ง
ไม่ต้องรอมาปุ๊บแรงปั๊บ
แม่ปูอัดให้ แม่ปูอัดให้
นะครับเดี๋ยวกิน กินสักหน่อยก่อนนะไม่นายกินไหมเดี๋ยวจะเอาเด็กให้
กินให้หมดนะสั่งมาสั่งมา
อืม
เออ
ต้องไม่นาเด้อนั่น เพราะแต่ไฟแรงจริงๆนะครับนั่นอาซิจิล่า <laughs> กินให้ทันครับ ไฟมันแรงมากเลย
เวลาคีบแล้วคีบกูคีบมันเป็น
อ่าได้คลิปช่วยได้คลิปช่วย
ไม่ไม่เอาอันนี้ก่อนใส่ถ้วยหน่อย
นี่ปลาเหรอ
อันเดียวกันเหรอ
อันนี้
ปลาอร่อยปลาชอบ
โอเค เอาน้ำเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยว
อาจจะพอต้มให้ครับ เออบ่เคียงไงมะ
ได้
เออมันเคียงกัน ขี่ไส้
อันนี้อันนี้ให้มันสุกก่อน
ใส่เจอขวาดิ
อันนี้ก็ขี่ซ้ายได้ละเนี่ย
ใส่อยู่พี่
นั่งบ่ถึงทางดีเลย อ้ามอ้ามโอเคเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง
กวนไหมแม่นา
ไม่สวน
กวนไหมคะ เด็กกวนบ้างไหม
ตับตับ
เดี๋ยว เกี่ยวหมูลงก่อนเนื้อลงเนื้อนี่ละลาย ละลายในปากนี่
เนี่ย
เนื้องัว
หนาวหนาวหนาวอยู่ไหนลูกโอ้ย
ฮะ หนาวแล้วคะ
หนาวตัวเด็ดน้ำแข็ง
อืมเช็ดให้เขาหน่อยเช็ดปากให้เขาหน่อย น้ำลายเหี่ยแล้วลูกน้ำลายเหี่ยแล้วค่ะ
อีสานหลายอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ข้าบอกไทยมาบอกดิ เออบอกอยู่บอกอยู่กับแม่กับ
แมวเป้าแล้ว
แมวเปล่าแมวเปล่า
แมวเป้า
ไปทาง
ขอตั้งก่อนขอตั้งกันท่านนี่เตรียมอยู่
โอเค
อืมทางนี้มีอยู่มีเดี๋ยวเดี๋ยวหนวดที่เอิญเอา
พอชีลาก็กินครับ
ดีแล้วกินพักดีแล้ว อันนี้ของแม่นาใช่ไหมนี่ ไม่แย่งนะ
ซิมเหนียวเนาะเนี่ย
อืม
เหนียวนุ่มเด้
เอาเหรอ
ครับแต่บ่ได้ในปาก
ใส่ ซุปไปนี่
นี่
เนี่ย
บ่บ่เรื่องเหนียวเหนียวงัว
นี่แหละ
ถูกแล้วอันนี้เหนียวหมู
เอาเหรอไหน
ลองไหม
ลองลอง
เลย
จุ่มก่อน
บ่แล้วย่างเหร
จุ่มหรือยัง
อย่าง
อ่ะย่างอ่ะย่าง
เนี่ย อันนี้นี่มันสุกเอานี้
อย่ากินดิบนะลูกมันจะติดคอ
อากลับอย่าลืมเช็ดพื้นนะ
ทำไมครับ
นั่งกับ
อืม เยอะเลยเหรอนิชา
ได้เพื่อนร้าน
เปื้อนเลย อ่ะแม่นาลองชิมกำลังหวาน ไม่ต้องสุกเยอะ
ต้องตองกินน้ำจิ้มด้านแป้งถึงจะ
เรียนได้เราของ
อืม แตะแตะสิอันนี้
ผู้ใด
เอาแบ่งคนละครึ่ง
อันนี้อันนี้ไม่เผ็ดเยอะเดี๋ยวติใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เอา
แม่
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอา
พี่
มีอีกเยอะอยู่
แตะพานะเพชรก็ยังหนูแตะแล้วหนูแตะนิดเดียวนั่นแหละ
เรียนได้เราของมากินพี่แก
แสบลิ้นแสบ
เอาเลย
แสบมากเลย
กินอะไรน่ะแม่นา
งานพระกุ้งเด็ด
อืม มีผักบุ้งดิบด้วยนะไม่ได้ผักบุ้งสุกนะ
เล่นเล่นไม่ได้กินนั้นหรอกค่ะ
เดี๋ยวเอามาเทตรงนี้นะ
ก็ถึงบอกว่าให้เอาไป
มีข้าวโพดนี่ต้มให้เขาไหมอ่ะ
ขอโพดมาให้นะ
<laughs> ใช่ไหมลูกทำไมกิน จริงจังเลย มันดิบไหมใช่ไหมแม่นาเอาลวกให้เขาหน่อย
มาลวกไม่กิน
เดี๋ยวมันจะติดคอ
ยามมากินร้านอื่นอันพวกน้ำมักน้ำหยังมันคาวแหม กินน่ะ
ไปดาวเลยลูกเอาดาวอีกได้ไหม
แต่ร้านนี้มัน โอเคนะทั้งน้ำจิ้มหยังมันก็เข้ากันพอดิบพอดี
เอาอะไรนะ เอาไก่เหรอคะ ไก่ไก่ยังไงเนาะแม่ว่าไก่ไม่เป็นเลยแหละ
คือว่าโอเคเลยแหละถ้า
ไก่
กินแบบ
บัดนี้อั่นเนื้อย่างอันที่ผมกินบ่ได้เลยก็คือเนื้อย่างนำตลาดนัด
อืม
ที่เขาตักขาย
มันมันน่าสิใส่สารกันบูดเนาะ มันแรงเหรอ
กลิ่นมันแรงเนาะ กินบ่ได้เลยเทิงคาวพร้อม
แม่มันมีกลิ่นอันนี้เงียบอยู่เงียบอยู่ เอายีราฟไหมลูกเอายีราฟไหมคะเดี๋ยวพ่อวาดยีราฟให้
แม่วาดนี่ลูกจินตนาการอย่างเก่งเด้อ
ว่า
ไอ้นั่นคือไก่ไหมลูก ไก่
เอายีราฟไหมคะยีราฟ
ไอซ์
ไอซ์
ชิคเก้น อบเหมือน ลูกจะมาเหมือนค่ะ
อบอ๋อไม่น่าคือวาดสวยสิลูก
หาแล้ว หาแล้วนอนแล้วหาแล้วนอนแล้ว หาแล้วนอนแล้ว
มิวไหมลูกมิวไหมคะ
หานอนแล้ว
มิวไหมหรือมานอนตักพ่อไหมลูก นอนตักพ่อไหม พ่ออยู่นี่
จะหลอนซื่อนี่แหละ
สรุปแล้วมดแดงบ่มีใครแน่นบ่เนี่ย
มันเป็นไข่ ไข่ใสไหมเขาเอิญมันยังท่านได้ขุ่นอยู่
ก็ใครหน่อย
เดี๋ยวรอก่อน
แต่ว่าโตมันหลายแห้ง
ย่านมีปาก
พี่มาบ่ถึงมือเนาะพี่บ้านกับพี่ฝนบ่อยู่เนาะ
อืม มันร้อนนะไม่น่าไม่น่ามันร้อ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 นไม่น่าเป่าไม่น่าเป่า
ก็หิวก็คิดอยากมื้อเขาอยู่นะแม่
ร้อนไหมลูก
มันร้อน
บ่ฮู้
ร้อนมันร้อน
เขิน
โอ้โห เก่ง เก่ง
โอเจไหมลูกโอเจไหม
เออเก่งเก่งเก่ง เออเก่ง
พอแล้วเด้อ
เดี๋ยวพอแล้วใช่ไหม
อะไรวะสร้างเสร็จมาหาย เสียนมีวะ มันไปเสียนตาแข็งจักหน่อย
ลอยไหมคะ ลอยไหมลูกลอยไหมคะโอเคไหม โอเจไหม โอเจโอเคไหมคะ โอเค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 
ว่ามันยาวบ่ลูก
บ้านมีนิชากินคนเดียวได้เยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
เราไม่ให้จับ ย่างจับ
จริงจังมากนะลูกนะ อร่อยใช่ไหมลูกโอเคไหมยามี ยามียามี
โอ้ยเป็นคนสอนลูกสอนสอนเรื่องชาวบ้านนะได้ยินเสียงพี่เขาจะงง
ไม่เป็นคน เพื่อนเยอะมีคนเพื่อนเยอะ ถ้าวัยเดียวกันนี่เขาจะสสอดสายตาหา
ตากับยายม่วนก็จะเอาไปเลี้ยงซุมื้อเนาะ
ว้ายไอ้มือใดนะออกพื้นที่แต่ตีสี่ครึ่งตีห้าครึ่งตีห้ายายยายม่วนเนี่ยเป็นผู้อุ้มเอาไปไว้เฮียนให้ ตีห้าครึ่งเอาไปนอนเบิ่งทีวีอยู่เฮียนแต่มันถึงเรามาเอาแต่เช้า ลุงออดจะเยินเลียบักหลาย
<laughs>
ฮะ
สปีดขึ้นตกแห้งเนี่ย
ยายเยิน
สปีดตกแล้วอีกอยู่นั่นนะแล้วอีกสองถ้วย บักใหญ่
หมดแล้ว
เขาเราเรียนจากของเริ่มกิน
โอ้เขาจะพาจะพาจะกลับดอกว่าจะมากิน
ว่าจะเสียบ
หมอก็คือพ่อไอ้ใช้ให้เขาหน่อยทิชชู่ไหมนะ
ว่าได้แซ่บ
ทิชชู่หรืออะไร แมงเม่าหมดแล้วลูก เม่าไปแล้ว ร้อนร้อนร้อน มึงจะใครจะใส่มือไปยังฮะ ขอบคุณครับ
มาสวน
อยู่ดีดีเด้ตาเบิ่งเพิ่นนั่งเก้าอี้เพิ่นดู เบิ่งมาดเพิ่นดู
ยามีอร่อยไหมลูก ยามี
กำลังสนใจยังบัว
เจไหมคะ เจไหมเจไหม
เบิ่งมาดเพิ่นดูเพิ่นอยู่ดีดีบ่แอวบ่หยังเลย
มันยังบ่บะบายบายนึง
บายบายตา
บ๊ายบายแล้ว
รับที่แดงกับพวกเขาแล้ว
นางสร้างเขาแล้วอันเท้ากระดิกติ๊กติ๊กแบบว่า
ตามเสียงเพลง เพิ่นมักเนี่ยคันมีหม่องใดมีเสียงเพลงนี่เพิ่นโอเคเลย
บอกเพิ่นชอบจริงๆแบบเมื่อกี้เพิ่นฟังเพลงผิดเราไปขากระดุกกระดิก
เป็นคนที่มักเสียงเพลงมากๆ
บรรยากาศไทย อีเดือนหน้าใหม่
ฮะเป็นหยังอ๋ออัน
เอาไปฝึกรอดอเด้เรียนรอดอเด้
อ๋อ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 นึกออก
เพราะได้อยากได้ครีมที่มีว่านหางจระเข้
มันมันแดดมันแห้ง ก็
เดี๋ยวมันจะเศร้าเอง
เดี๋ยวมันก็เศร้าเอง
แม่น
โลชั่นทั่วไปนี่แหละไม่ต้องนั้นหรอก
ที่จังนั่งถือชมกาดอ่ะ
แค่เราไม่ใช้ครีมแรง ไปบางทีไปไปใส่ครีมแรงหนักกว่าเดิมอีก
แค่จิ้มนะพวกเขา บัดพักพักข้าวโพดข้าวโพด
ดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยดูเขาหน่อย
ข้าวขอข้าวโพด
ก่อเลยลูกกอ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 ไหมลูกกอกอ
โพดโพด ขอขอไหมคะ
เอามากินเป็นบ่อิ่มง่ายแถบัด
ยังวะ
มา
แซ่บเลยนั่น
แซ่บ เพิ่นมาข้าวโพด